แจ้งเตือนหลายพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้ออกประกาศแจ้งเตือนร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ต้องเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ลุ่มต่ำ และพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังระบายไม่ทัน ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย อุดรธานี ขอนแก่น หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ภาคตะวันออกจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ยะลา และนราธิวาส พื้นที่จังหวัดเหล่านี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ